สวัสดีครับชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับคลิปนี้ดวงรายสัปดาห์ 7-13 มิถุนายน 2564 ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับแล้วก็อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยนะครับชาวลัคนาราศีพิจิกนะ ดาวเล็งลักเพียบเลยนะดาวอาทิตย์ นะพุธราหูนะครับพระศุกร์อยู่มรณะนะครับพระอังคารอยู่ภพสุภะเป็นอุดมเกณฑ์ ดาวเสาร์โยกหน้าดวงชะตาเป็นเกษตราธิบดีดาวพฤหัสเป็น4ปทุมเกณฑ์ถือว่าโอเคนะครับ พระจันทร์นะพระจันทร์เนี่ย ในสัปดาห์นี้เดินถึง4องศาวันที่7ครับ อยู่ที่ราศีเมษภพอริ 8 9นะครับเล็งลัคนา10 11 12อยู่ภพมรณะแล้ว13มาเข้ามาสู่ภพสุภะ ไฮไลท์ของสัปดาห์นี้นะครับ <laughs> พิจิกเป็นเจ้าภาพอีกแล้วนะครับ ก็เนื่องจาก จำได้ไหมว่าสัปดาห์วันวิสาขบูชาเกิดจันทรุปราคาราหูอมจันทร์ พระจันทร์อยู่นี่นะวันที่26มิถุนายนนะขึ้น15ค่ำเดือน7นะวันที่9มิถุนาครับวันที่9มิถุนาพระจันทร์เข้ามาราศีนี้เจอกับดาวอาทิตย์อย่างนี้เขาเรียกว่าคลาดจันทร์ดับนะครับ ที่ผ่านมานะคลาดจันทร์เพ็ญนะจันทรุปราคาอันนี้คลาดจันทร์ดับแล้วเล็งลัคนาแบบนี้ แล้วดาวที่อยู่ใน เรื่องราวพวกนี้เนี่ยนะ ก็ต้องบอกว่ามันมีเหตุ ให้เกิด มีเหตุให้เกิด เดี๋ยวจะเล่านิทานให้ฟังนะ ทำไมต้องเล่านิทานเพราะว่ามันเกี่ยวพันกับเรื่องของ ตัวละครนะดวงดาวที่เข้ามาอยู่ตรงเนี้ยนะมันจะเกิดเหตุประมาณหนึ่งนะเหตุการณ์มันจะเป็นอย่างนี้นะ อันนี้เป็นนิทานนะไม่ใช่เรื่องจริงนะแต่ว่าเรื่องราวในนิทานเนี่ย มันจะเกิดขึ้นเมื่อมีดาวพวกนี้มาสัมพันธ์กัน นะครับเดี๋ยวค่อยมาเข้าสู่ว่าดวงจะเป็นยังไงนะเอานิทานก่อนจะได้เห็นภาพชัดๆเริ่มที่พระจันทร์เนี่ยนะ เป็นแม่ค้า เป็นแม่ค้าไปยืมเงินพระราหูนะครับไปยืมเงินพระราหูพระราหูก็เป็นเสี่ยนักเลงใจใหญ่ใจถึงพึ่งได้ตามสไตล์ราหูใช่ไหมกล้าให้กล้าขอก็กล้าให้ ก็ให้เงินพระจันทร์ยืมพระจันทร์เป็นแม่ค้าเอาไปทำธุรกิจขาดทุนไม่มีเงินจ่าย ไม่มีเงินแล้วทำไงหนีสิครับพระจันทร์ก็เลยหนีเลยนะไม่มีเงินจ่าย นะ พอหนีไปปั๊บเนี่ยนะพระราหูก็ต้องโดนเบี้ยวแล้วต้องออกตามล่าเนี่ยถึงได้เกิดราหูล่าจันทร์ จันทร์ล่าราหูเนี่ยคู่นี้ถ้าเจอกันเมื่อไหร่มันจะมีเขาเรียกว่า มันดีในแง่ของคู่สมพลคือเรื่องของการติดต่อเจรจา ในเรื่องของการทำธุรกิจอะไรเงี้ยมันดีแต่มันจะมีความซับซ้อนซ่อนเงื่อนแล้วถ้าเกิดว่ามันผิด สัญญาเมื่อไหร่ผิดเกี่ยวกับหนี้สินข้อตกลงกันเมื่อไหร่เนี่ยมันจะกลายเป็นดาวที่ส่งผลร้ายต่อกันนะครับ เนี่ยพระจันทร์ก็หนีไป ระหว่างที่พระจันทร์หนีไปเนี่ยผ่านไปเจอพระเสาร์นะถามว่าพระเสาร์มาเกี่ยวอะไรด้วยอยู่ตรงนี้นี่ไงเขาร่วมธาตุไงเห็นไหมราศีมังกรเห็นไหมราศีพฤษภเนี่ยราศีกันเนี่ยเขาเรียกว่าตรีโกณธาตุเนี่ยพระเสาร์ก็ส่งกระแสถึงเมื่อส่งกระแสถึงเนี่ยมันถึงเกิดเรื่องราวตามตัวละครตามนิทานเลยก็คือพระจันทร์ผ่านไปเจอพระเสาร์พระเสาร์ก็รู้แล้วยืมเงินพระราหูแล้วหนีไปไหนนะพระเสาร์กับราหูเขาเป็นมิตรกันพระเสาร์ก็เลยตามพระจันทร์เนี่ยไปดูว่าอยู่ตรงไหน พอไปอยู่ตรงไหนปั๊บ พระราหูผ่านมาพอดีเจอพระเสาร์ นะพระราหูก็เลยถามว่าเนี่ยพระจันทร์ยืมเงินไปแล้วหนีทำยังไงพระเสาร์บอกที่เลยนะแชร์ location ให้เลยว่า <laughs> นางจันทร์แม่ค้าเนี่ยจันทร์เนี่ยหนีไปทางนี้นะตามไปทวงหนี้เลยพระราหู ก็เลยไปเจอพระจันทร์แล้วก็เกิดการทวงหนี้เกิดขึ้น เรียกว่าจัดหนักเลยอย่างโหดเลยทีนี้ มีตัวละครอีกตัวหนึ่งก็คือพระพุธครับ พระพุธเขาก็เป็น ลุกขเทวดาที่อยู่ตรงนั้นเป็นพระภูมิเจ้าที่ เห็นพระราหูเนี่ยทำร้ายพระจันทร์ ก็ด้วยความที่เป็นคุณธรรมไงทนไม่ได้เลยต้องช่วยเหลือพระจันทร์พระพุธก็แปลงร่างเป็นสุนัขไปไล่กัดพระราหู มันเลยเกิดเรื่องความแค้นและเกิดเรื่องเขาเรียกว่าคู่มิตรคู่ศัตรูเกิดขึ้นนะคู่ที่หนึ่งก็คือ พระราหูกับพระเสาร์เนี่ยเป็นมิตรแก่กันนะมีอะไรก็คอยช่วยเหลือบอกทางมีอะไรก็คอยบอก เพราะพระเสาร์เนี่ยเขาเป็นเจ้าหลักการนะเป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวที่ แข็งนะแล้วก็มีหลักการอะไรผิดก็คือว่าผิดอะไรถูกก็คือว่าถูกนะพระเสาร์ก็เลยต้องบอกทางพระราหูไปนะพระเสาร์กับพระราหูก็เลยเป็นมิตรแก่กันทีนี้พระเสาร์กับพระจันทร์ก็ไม่ถูกกันแล้วเพราะอะไรแม่พระเสาร์ไปบอกความลับของพระจันทร์ว่าพระจันทร์หนีมาอยู่ตรงนี้นะ พระจันทร์กับพระเสาร์เวลาเจอกันเมื่อไหร่ก็เลยกลายเป็นคู่พลัดพรากคู่ระทมทุกข์ เวลาเจอเขาเรียกว่าความลับจะถูกเปิดเผยเป็นลักษณะนี้นะแล้วอีกคู่หนึ่งก็คือพระจันทร์กับพระพุธนี่ก็เป็นคู่มิตรเห็นไหมจันทร์โฉมตรูพุธนงเยาว์เนี่ยเกิดเป็นคู่มิตรเพราะว่าช่วยเหลือซึ่งกันและกันเวลาพระจันทร์ลำบากเมื่อไหร่เจอพระพุธพระพุธช่วยเหลือ นี่ พระพุธกับพระราหูก็เลยเป็นคู่ศัตรูกันอีกคู่หนึ่งพุธอันตพาลวิวาทราหูเนี่ยเห็นไหมตามคำกรเลยนะพุธก็ไปจัดเลย <laughs> คือไปเตือนดีๆก็ไม่เตือนนะแปลงร่างเป็นสุนัขไปกัดเขาเลยเนี่ยก็เลยเป็นคู่แค้นอีกคู่หนึ่งแล้วเห็นไหม ดาวทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ที่ต้องเล่ามาเนี่ยนะอาจจะเสียเวลาท่านสักนิดนึงเนี่ย ก็คือดาวทั้งหมดทั้งมวลมันมาอยู่ในเรือนปัตตนิและเล็งลัคนาชาวลัคนาราศีพิจิก มันก็เลยเป็นเหตุให้เกิดความยุ่งยากครับสำหรับสัปดาห์นี้โดยเฉพาะวันที่8และวันที่9ซึ่งพระจันทร์ดับโคจรเข้า พบกับดวงพระอาทิตย์พระอาทิตย์นี่ก็โดนคลาดราหูอยู่แล้วพระจันทร์เข้ามาอีกก็เป็นคลาดพระจันทร์เข้าไปอีกเขาเรียกว่าเป็นคลาดจันทร์ดับ คลาดศูนย์คลาดจันทร์อย่างเงี้ยเขาเรียกคลาดศูนย์คลาดจันทร์นะศูนย์ก็คือสุริยะนะพระจันทร์เนี่ยแล้วพระราหูอย่างเงี้ยฉะนั้นเรื่องการติดต่อเจรจาสื่อสารกับคู่ตรงข้ามนะครับเกี่ยวกับคนรักคู่ครองหรืออะไรเนี่ย ชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยสัปดาห์นี้ก็ต้องใจเย็นๆสักนิดหนึ่งนะหรือมีการติดต่อประสานงานการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เช่นจะไปเซ็นสัญญา เซ็นค้ำประกัน นะหรือทำธุรกรรมเกี่ยวกับการเงิน ระมัดระวังสักนิดหนึ่งครับนะมีโอกาสเกิดความผิดพลาด นะหรือบางท่านนะตามนิทานเลยเห็นไหมเรื่องของการกู้หนี้ยืมสินอะไรเงี้ยอาจจะมีปัญหาไม่ว่าท่านจะเป็นฝ่ายเจ้าหนี้หรือลูกหนี้ก็ตาม จะมีปัญหาติดขัด นะฉะนั้นใครที่กำลังจะทำธุรกรรมในสัปดาห์นี้ อาจจะต้องใช้ความละเอียดรอบคอบสักนิดหนึ่งนะครับเรียกว่าอย่าเพิ่งไปบุ่มบ่ามนะไปเซ็นสัญญาหรืออะไรเงี้ยบางทีนะโดยเฉพาะเกี่ยวกับพวก หนี้นอกระบบหรืออะไรพวกนี้ก็ตามเนี่ยอาจจะต้องเขาเรียกว่าคิดให้หนักก่อนนะครับคิดให้หนักก่อนคือแต่ละท่านมีความจำเป็นต่างกันตรงนี้ผมเข้าใจนะบางทีมันคือเรื่องราวของแต่ละบุคคลอ่ะมันแยกแตกต่างกันไปนะ12ลัคนาราศีและลัคนาราศีพิจิกก็เป็นลัคนาราศีพิจิกที่เกิด7วันอีกถูกไหมเกิดวันเสาร์วันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคารก็ต่างกันดาวที่อยู่ในดวงก็ต่างกัน ฉะนั้น ไม่สามารถที่จะไปกำหนดแบบแต่ละเฉพาะเจาะจงบุคคลได้แต่อันนี้สามารถทำนายภาพรวม ว่าต้องมีปัญหาแน่นอนในเรือนปัตตานีเนี่ย คือดาวแต่ละดวงที่โคจรเข้ามาเนี่ย เป็นดาวที่ได้ผลดีทั้งนั้นนะ ราหูอยู่ตรงนี้ก็เป็นองค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์อาทิตย์อยู่ตรงนี้ก็ถือว่าโอเคพระจันทร์อยู่ตรงนี้ก็ถือว่าโอเคพระพุธอยู่ตรงนี้ก็ถือว่าโอเค แต่เมื่อเขามารวมกันทั้งหมดแล้วเนี่ยเห็นไหมแล้วส่งกระแสมีดาวพระเสาร์ส่งกระแสมาด้วยเนี่ยเห็นไหมนิทานเขาบอกไว้ว่ามันจะเกิดเรื่องราวประมาณนี้ แต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะตรงตามนิทานที่บอกไงใช่ไหมอันนี้ที่ยกตัวอย่างนิทานมาก่อนเพื่อให้รู้ว่า เห็นความวุ่นวายของ การดำเนินเรื่องไหมเห็นไหม มันบางทีมันอาจจะไม่ใช่การยืมเงินก็ได้มันอาจจะเป็นเรื่องของงาน อาจจะเป็นเรื่องของ การติดต่อเจรจาสื่อสารหรือการประสานงานในหน่วยงานภายในของท่านองค์กรของท่านหรือที่ท่านทำธุรกิจติดต่อลูกค้า เนี่ยมันก็จะมีเรื่องวุ่นวายอะไรประมาณนี้นะสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก นี่ก็ต้องเตือนไว้นะตามกระแสการโคจรของดวงดาวว่ากันไปนะแต่ในดวงชะตาภาพรวมของท่านอย่างที่บอกอะ ยังดีอยู่เสาร์ก็เป็นเกษตร พฤหัสก็เป็นปทุมเกณฑ์ใช่ไหมเนี่ยก็คือยังไงผมว่าชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ย แค่ไม่ประมาท นะแค่ไม่ประมาทโดยเฉพาะเรื่องธุรกรรม นะเกี่ยวกับการเงินเกี่ยวกับการเซ็นสัญญานะเกี่ยวกับอะไรต่างๆนานาก็ละเอียดรอบคอบสักหน่อยแต่ถ้าสามารถที่จะผัดไปได้เลื่อนไปได้ ผมว่าก็ดีกว่า ก็ดีกว่านะแต่หมายความว่าไม่ได้ไปชี้นำหรือบังคับท่านนะว่าเฮ้ยทำไม่ได้ต้องเลื่อนไม่ใช่นะก็เป็นลักษณะของการแนะนำกันว่ากระแสของดวงดาวตอนนี้มันอาจจะไม่ส่งผลดีนักฉะนั้น ถ้ามีอะไรที่มันสำคัญ การลงทุนเงินก้อนใหญ่การเซ็นสัญญาการอะไรอย่างเงี้ย ถ้าสามารถเลื่อนไปได้ ก็น่าจะดีกว่าเนาะเพราะว่าโดยเฉพาะวันที่8วันที่9เนี่ยเรียกว่าเต็มๆเลยแต่จริงๆแล้วอาณาเขตของการเกิดคราดเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นสัปดาห์นะครับเป็นสัปดาห์เลยทีเดียวก็ถ้าเลื่อนได้ ผัดไปยาวๆก็จะถือว่าโอเคอะ คือวันที่15เนี่ยดาวอาทิตย์จะย้ายแล้วนะครับ วันที่15ไปเนี่ยสัปดาห์นี้คือ7ถึง13ใช่ไหมพอวันที่15ก็น่าจะเป็นวันอังคารนู่นวันอังคารหน้า ไปอ่ะเนาะดาวอาทิตย์ย้ายไปแล้วพอดาวอาทิตย์ย้ายไปเนี่ยไอ้จุดคลาดเนี่ย โอเคแล้ว จุดคลาดนี่โอเคแล้วแล้วก็จะไม่เกิดอีก เขาเรียกว่า นู่นน่ะปลายปีถึงจะเกิดอีกรอบนะครับปลายปีถึงจะเกิดอีกรอบก็คือ ประมาณพฤศจิกานู่นน่ะนะแล้วก็รอพระอาทิตย์เนี่ย <laughs> รอพระอาทิตย์เข้าลัคนาท่านเดี๋ยวก็จะเล็งราหูแล้วเดี๋ยวพระจันทร์ก็จะมาอยู่ตรงนี้นะในนั่นแหละก็ว่ากันไปแต่ตอนนี้ก็คือรอบนี้มันก็จะหมดละ15มิถุนายนนะครับทีนี้พระจันทร์เนี่ยเห็นไหมพระจันทร์เนี่ยพอคือต้องบอกว่าลัคนาราศีพิจิกเนี่ยพระจันทร์ เดินเสียหมด3เรือนเลยนะครับ วันที่7ก็อยู่ภพอริ8 9เล็งลักก็เจอจันทร์ดับถูกไหมพอ10 11 12นี่พระจันทร์เข้าสู่ภพมรณะ เห็นไหมถ้าอาณาเขตมันก็ค่อนข้างอย่างที่บอกอ่ะเป็นอาทิตย์ นะจะมาพ้นก็วันที่13เนี่ยพระจันทร์เข้าสู่ภพที่9แล้วซึ่งดาวประจำตัวของท่านเนี่ยก็คือ ดาวอังคารนะแล้วพระจันทร์มาอยู่ด้วยเนี่ยก็เรียกว่าตัวกับจิตใจก็มารวมกันและอยู่ในภพสุภะภพที่ดี อันนี้ก็ถือว่าปลอดภัย เรียกว่าตั้งหลักได้นะครับตั้งหลักได้แล้วก็พระอังคารเองอย่างที่บอกอยู่ตรงนี้ได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์และมหัตถกันโกลาเลอร์มหัตถกรรมโกลาเลอร์ก็ดีในเรื่องขยันหาเงินหาทองเนี่ยเห็นไหมธุรกรรมธุรกิจอะไรต่างๆนานามันมีความกระตือรือร้นมันมีความเขาเรียกว่าตื่นเต้นตื่นตัวในการหาเงินหาทองมันดีครับแต่เพียงแต่ว่าช่วงวันสัปดาห์นี้7ตั้งแต่วันที่7ไปอันนี้ผมเหมาทั้งสัปดาห์แล้วกันนะเพื่อความปลอดภัยก็ ธุรกรรมใหญ่ๆการโอนเงินการเซ็นสัญญาการจ่ายเงินการรับเงินหรืออะไรเนี่ย ไม่ใช่ว่าทำไม่ได้หรอกแต่ต้องรอบคอบครับต้องรอบคอบหรือถ้าเกิดมันยังไม่ชัวร์ นะยังไม่ได้อะไรเงี้ยก็เลี่ยงไปก่อนรวมทั้งเรื่องของคู่ครองคนรัก ใจเย็นๆกันสักนิดนึงนะพูดคุยเจรจาอะไรก็เบาๆสักนิดมันมีโอกาสในเรื่องของความผิดใจมันมีโอกาสในเรื่องของความขัดแย้งครับเนาะแต่ว่าดวงชะตาภาพรวมดีดาวอังคารนี่อุดมเกณฑ์นะ กีตะทั้งคืออสุรินทั้งภูมินสหัสพันธ์ปัตตนิสุภะอันวินาศนั้นอุดมเกณฑ์เนี่ยเห็นไหมเนี่ยสุภะอันถือว่าดีครับดาวพฤหัสก็ยังโอเคอยู่ภาพรวมดวงชะตายังแข็งแกร่งชาวลัคนาราศีพิจิกและเป็นราศีที่ลึกลับซับซ้อนนะเวลาดวงร้ายไม่ค่อยร้ายนะ เก่งเหมือนกันนะเนี่ยชาวลัคนาราศีพิจิกนะ อ่ะเพียงแต่ว่า จุดนี้แค่นั้นแหละ เรื่องการเซ็นสัญญาธุรกรรมทำธุรกิจติดต่อสื่อสารการกับคู่ตรงข้ามรวมทั้งคู่ครองคนรักนะก็เลี่ยงได้ก็เลี่ยงคำพูด พูดเด็บให้เจ็บใจพูดอะไรอย่างเงี้ยมันมีโอกาสที่จะเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตนะก็ฝากไว้ตรงนี้ละกันนะส่วนจุดอื่นไม่มีปัญหาครับนะเรื่องการเงินการทองการงานยังไปได้ดีอยู่นะครับจุดนี้เท่านั้นที่ห่วงนะยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับและเดี๋ยวอัปเดตดวงชะตากันรายสัปดาห์แล้วก็เดี๋ยวดวงเดือนกรกฎาก็จะตามมานะครับยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ สวัสดีครับที่ท่านเห็นอยู่คือดวงพิชัยสงครามนะครับ ทำไว้เพื่อบูชาดวงชะตา นะครับก็ถ้าท่านสนใจนะก็ติดต่อมาได้ทีนี้ผมจะรีวิวให้สั้นๆ นะครับเป็นคลิปแนะนำนะครับเดี๋ยวจะมีการ อธิบายไว้เป็นคลิปต่างหากนะครับก็ดวงพิชัยสงครามเนี่ยการจะหาได้เนี่ยต้องคำนวณด้วยมือนะเพราะว่าเป็นศาสตร์ชั้นสูงต้องวางลัคนา มหานาที5ชั้นแล้วก็ต้องคำนวณด้วยมือซึ่งจะถูกต้องแม่นยำ นะครับเพราะว่าในการ ใช้โปรแกรมคำนวณทั่วไปเนี่ย เวลาที่ดวงชะตาคาบเกี่ยว นะครับก็ โปรแกรมเนี่ยอาจจะแบบปัดขึ้นปัดลงอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยอันเนี้ยจะได้ตำแหน่งที่แท้จริงนะเห็นไหมจะได้ตำแหน่งการคำนวณตัวเลขต่างๆนะครับ แล้วเมื่อได้ดวงชะตาของท่านมาแล้วเนี่ยก็จะบรรจุดวงชะตาท่านไว้ตรงกลางเนาะล้อมรอบด้วย ยันเขาเรียกว่าเพชรพยุหะหรือเป็นค่ายกลน่ะเหมือนกับท่านเป็นผู้นำทัพอ่ะแล้วก็ มีทหารลายล้อมรอบนะและบรรจุด้วยคาถาบาลีนะ56บทนะหัวใจคาถา56บทก็เรียกว่า ดีทั้งในด้านของพุทธคุณ นะในการบูชาดวงนะเนี่ยมี คำนวณได้ทั้งหลักอินทพาธและบาทจันทร์นะครับ แล้วก็นี่2ดวงนี้ก็คือดวงขับหมายถึงว่าการ เขาเรียกว่า เสริมดวงในจุดที่ดีแล้วก็แก้ดวงในจุดที่เสียการทำดวงพิชัยสงครามนี้ท่านก็เขาเรียกว่าดีในแง่มหาอุด และมหาลาภ นะก็คือ พูดง่ายๆว่าแก้ในจุดที่เสียแล้วก็เสริมในจุดที่ดีนะใครมีไว้ก็เป็นการเขาเรียกว่าเสริมมงคลดวงชะตาเพราะเป็นดวงชะตาของท่านเอง นะครับ มันคือการเขาเรียกว่า เสริมดวงให้กำลังใจแหละนะและเวลาเราไปบูชา เทพเจ้าองค์ไหนหรืออะไรก็ตามเนี้ยก็ดีแต่ว่า อย่าลืมตัวเองนะเนี่ยการทำดวงพิชัยสงครามก็คือการเริ่มที่ตัวเองการทำด้วยตัวเองด้วยนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็ติดต่อมานะครับเพราะว่ารายละเอียดเยอะนะครับรายละเอียดเยอะ นะครับก็เลยต้องขออนุญาตนะครับ รีวิวไว้สั้นๆแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าท่านใดสนใจนะก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ